มาแล้วมาแล้ว นี่วันนี้นะพี่บ่าวนะ ไปลาดมานะ ได้ผักมาลุยหมดนี่ไว้มาทำแกงเลียงแบบปักษ์ใต้ปักษ์ใต้กินเล่นะไว้ทำแกงเลียงอะไรเนี่ยมีบวบ นี่เขาเรียกอะไรแล้วอย่างนี้ บวบหวาน เรียกก็ถูกปักษ์ใต้ก็มันจะกระจบแต่อร่อยดีอันนี้นะ นี่อันนี้คือ ตัวชูโรงในการทำ แกงเลียงตำลึงเนี้ยหรอยหวาน ดีต่อสุขภาพมากตำลึง นี่อันนี้ก็เรียกน้ำเต้านะ น้ำเต้า เอามาทำแกงเลียงกัน อันนี้ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนนี่นะ บ้านเราก็เรียกว่าคง นี่ นะ ลุยหมดนี่ แล้วก็มีเห็ด บรรดาเห็ดต่างๆ นี่ ที่จะมาทำแกงเลียง ใส่ไปเลย แล้วก็นี่ ฟักทอง จะมาทำแกงเลียงเหมือนกัน แล้วก็เราก็มีกุ้งแห้ง ได้กุ้งแห้งมากัน แล้วก็สูตรปักษ์ใต้ก็ใส่นี่ เคยกุ้งนิดนึง ก็เรียกว่าเคยกุ้ง กะปิอะนะ กรุงเทพเรียกกะปิ ภาษาใต้ก็เคยกุ้ง ใส่สักนิดกันในแกงเลียง สูตรพี่บ่าวเอง หรอยเพ เหม็นเคย แล้วก็ใส่เนี่ยหอม กระเทียม ไม่รู้ไปไหนแหละกระเทียมไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะ เราใส่เดี๋ยวพี่บ่าวให้เลย อันนี้นี่หัวเทียมในนี้ก็มี นี่ นี่หัวเทียม อันนี้มี แล้วก็ใส่พริกสดสักนิดกัน แกงเลียงสูตรพี่บ่าวมันจะเผ็ดๆ นี่นะ พี่จะตำพริกไทยดำนี่นะ เอาไปใส่ในแกงเลียง ปักษ์ใต้เราก็ใส่พริกไทยดำกัน เราไม่ซื้อไง เขาใส่พริกไทยป่น แต่เราไม่ซื้อป่น แป้งไม่ตังซื้อ เราต้องแบบนี้เลย นะ ครกเนียนดีอยู่แล้ว นี่เราใส่ตำเราก็เป็นนี่ก็ได้นะ ปุ๊บ มันก็ได้นะ ได้เลย ต้องที่อะไรนะ นี่ เนี่ย เสร็จแล้ว ได้เป็นนี่ ป่นแล้วละเอียดแล้ว ไม่ต้องไปซื้อพริกไทยป่นให้เปลืองตังค์ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทำแกงเลียงกัน ไป นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงเลียงกัน จากที่เราเตรียมผักไว้แล้ว เราก็มาทำปรุงแกงเลียงสูตรปักษ์ใต้ เห็นไหม น้ำเดือดแล้ว นี่ มาดูผักอีกครั้งนะว่าพี่มีอะไรบ้างนะ นี่ ตำลึง บวบหวาน บวบหวาน นี่ก็บวบหวาน นี่ อันนี้บวบ พี่ใส่ฟักทองกัน นี่ ใส่ข้าวโพดอ่อน อันนี้น้ำเต้าบ้านเราอย่างฟักเขียวอะ ขี้ปลาเนี่ย ขี้ปลา แล้วก็ใส่พี่ได้ยอดขามเอานี่ พี่ใส่ยอดขามกัน ยอดส้มมัน ยอดมะขามอ่อน ใส่เคย กุ้งนิดหน่อย สูตรปักษ์ใต้ต้องใส่แกง ใส่เคย เรียกแกงเลียงเคย ใส่เคย แกงเลียงเคย ต้องใส่เคยนะ แต่เพิ่มความอร่อยความเค็มนะ ก็มีหอมเทียมพี่ทุบไปแล้ว มีกุ้งแห้งแช่น้ำไว้ก่อน ให้มันนิ่มๆ สักนิดนึง แล้วก็นี่ พริกไทยดำนี่พี่ทิ่มเองเนี่ย ได้ไปตำเองไปแล้ว หรอย อ่ะ เดือด น้ำเดือดแล้วนี่ นี่น้ำเดือดแล้ว พอน้ำเดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ใส่หอมเทียมที่พี่ทำไปแล้ว โอ้ย กระเด็นใส่ ใส่เคยนิดหน่อย แกงเลียงเคย ไม่ใส่เคย นี่น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ใส่ไปก่อนนะ ฟักทองเพราะมันสุกยาก สุกช้า ใส่ลงไป ใส่ผักให้มันสุกช้าก่อน โอ้ย ร้อนอีตาย นี่ เสียงกลางบ้านก็ทำกับข้าวเลย ทำตามเรามาไม่รู้
เขาก็หิวไหมล่ะ
อยากข้าวเลย ป่านนี้เที่ยงแล้ว นี่ ใส่ไป โอ้ย แบบนี้เลยแล้วกัน เอา นี่ยังมีด้วยลาว หมากแรง อ่ะ ใส่ไป เดี๋ยวก็ขอปิดฝาไว้ก่อนสักแป๊บนึง
A few moments later.
นี่ เริ่มแก่สุกแล้วนี่ นี่เริ่มสุกแล้วนะ สุกแล้ว แล้วก็ไปมีผักเลยล่ะ เดี๋ยวพี่ใส่กุ้งไปก่อนนะ กุ้งเนี่ยมันจะได้สุก จริงๆ กุ้งแห้งมันก็สุกอยู่แล้วนะ กินได้นะ ใส่ไปหมดเลย เพราะว่าชอบกินกุ้งกันทั้งปี ทีมตากล้องชอบกินกุ้ง ลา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  นี่ ของปักษ์ใต้มันแค่หรอยๆ พันนี้ นี่นะน้องนะ พี่บ่าวนี่ได้ยอดขามยอดส้มนี่พี่บ่าวใส่กัน สูตรบ้านเราก็จะเปรี้ยวๆ แกงเลียงมะขาม และนี่คือ ตำลึง ตำลึงนี่เก็บมาจากริมรั้วนี่หน้าบ้าน นี่ ยอดมันสวยๆประกอบเลยก็เก็บมานี่ต้องใจได้คนอื่นเนาะหน้าบ้านเรา
ขอเขายัง
ที่เคยกระชังมันเนี่ยเราเก็บไปอ่ะ อยู่กลางบ้านมันรั้วบ้านก็เราก็ได้พักกันแบบนี้ <laughs> แกงเลียงผัก นี่ อย่าไปสนใจฟักทองนะถือว่า คล้ายๆแกงบวชฟักทองไงใส่น้ำทีสักนิดน้ำตาลนี่ก็เป็นแกงบวชฟักทองไปเลย นะแกงเลียงสูตรปักใต้ ของพี่บ่าวเองหนองเออ ร้อยปีอันนี้ทำแล้ว เพชรกันไหมไม่รู้อีกใส่ไปสักนิดกันน้องมั้ง ติ้มเอง ให้พริกไทย ไม่ใช่ได้ปรุงได้ทีนี่ถ้าแต่เคยเลยแต่เราชิมก่อนว่าเป็นปลื้อแล้ว ร้อนนะน้องเลย ร้อนตาย ร้อย ใส่น้ำปลาสักนิดนะ นิดเดียว นี่ร้อยนี่ พี่บ่าวใส่น้ำตาลไปสักนิดนะหน่อยนะ น้ำตาล นิดเดียวพอ อันนี้นะใส่มากระร้อยมาใส่หน่อยกระร้อยหน่อยก็เดี๋ยวพุ่มร้อย <laughs> อย่าไปเล่นรถไฟตามบีบาวมาในพุ่มหลวงนะ <laughs> คนหลวงมาแต่งตัว นี่น่ากินมากเลยดูดิ ยากกันไหมอ่ะโอ้ยน่ากินอ่ะ แต่พี่บ่าวเนื้อสักๆๆเลยนี่เนี่ยนี่ โดนนี่ตายโอ้ ไปไว้ไว้ค่ะร้อนค่ะ นี่ ก็ชิมอีกรอบนึงนะว่าร้อยหรือยัง เพราะว่าบางคนก็ยืนน้ำลายไหลอยู่ข้างๆนี่อยาก
หิวข้าว
เอาไว้นะ นี่ นี่นะแกงเลียงปักใต้
พี่บอกปิดไฟ